สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือผีนะคะ อืม ซื้อมานะคะ ราคา ราคาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ไม่ได้ประมาณค่ะ
เพิ่งซื้อนะคะ
ค่ะ
เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เอง
เราก็จะแกะ
กันอยู่ ยังไม่ได้อ่าน
ใช่เลย มันแกะเยอะ แกะได้แล้วโอ้เราต้องเบาๆ
ผีเพื่อนเฮียนรู้สึกว่าจะสยองมากเลย
เพราะว่าหน้าปกแบบ อือหือ กิน กินมันเหม็นมาก <gasps> ว้าว
โคตรใหม่เลยนะคะ
นี่ค่ะ
ผีหัวขาด แล้วก็จะมาเปิด
<gasps>
หน้านี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เลยอะ
ไม่น่ากลัวเลยใช่ไหม
มีแต่คนอะ โอ้โหโอ้แมวดำแมวดำ
นี่
แมวดำ
หน้าแรกนะคะก็คือ
แมว
จะ โอ้ยมันมีแมวแมวดำก็อันนี้นะคะ ก็หน้าแรกก็จะให้
มันจะมีสารบัญนะคะ
ภาษาระบัน มันเป็นสารบัญ
แล้วมันก็จะมีเรื่อง
ทำไมมัน
รูปสติกเกอร์โดนแกล้งแมวดำตุบตุบตุบโรงเรียนข้างทางข่าวหน้าหนึ่ง
ฝันร้าย
หุ่นแกะสลักสาบแช่ง บึ้ง การ์ดอวยพร
เอาคืนมา
รวมเรื่องหลอนผีเพื่อนเฮียนนะคะ เออไปเราก็จะมาเอาเรื่องที่หนึ่งเรื่องแรกนะคะ
รูปสติกเกอร์ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe และติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย